สวัสดีจ้ะเพื่อนๆวันนี้แพทอยู่ที่บ้าน วันนี้แพทอยู่ที่บ้านน้องแป๋วนั่นเอง วันนี้เราก็กินยำ ยำเหมือนกันนะยำแหนมข้าวทอด อันนี้ของแม่แอดฝากมาให้ชิม น้ำพริก น้ำพริกน้ำแม่น้ำย้อย อันนี้ของพี่ดา อันนี้พี่ดาทำขนมขายอร่อยมากเลยจ้า ขนมต้ม ก็มีน้ำมะพร้าวด้วย เสียงอะไรเอ่ย อาหารกินทำกินแค่นี้แหละ ฉุกเฉินฉุกเฉินโอ้ยยำน่ากินมากเลยเราต้องกินยำหิวละ กินกันเลย ดูยำแป๋วก็ทำยำเป็นกำมังเลย เราจานมันเล็กไปแป๋ว
อ้าว
เอามาใหม่
ทำไมพี่คิมเอาจานเล็กมา
อ่ะเดินอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยว
<laughs> ไม่สะใจเลยท่านี้ <laughs> เอาจะรู้ไหมฮะแล้วก็นึกว่ากินแบบจิบๆไปไหนได้เอาจานใบเล็กมาปล่อยแป๋วไปเอาใบใหญ่มาเลยหิวอืมอืม
อาแพทจ้ะพี่คิมคะช่วยรับหน่อยเดี๋ยวเอาแกงป่า
อืม
ตอนนี้แกงป่าต้องปิดแกงป่า
อืมมีเสียงในฟิล์มด้วยไม่ต้องตกใจ ลูกแป๋วนั่นเอง แป๋วมีลูกสองคน มีสองตัว อืมวันนี้ตักแบบสะใจเลยพี่ดาพี่คิมเนี่ย
พี่คิมคะ one more time
ยำยำมีเสียงในฟิล์มมาตลอด เอาวางนี่ร้อนนะวางก่อนมันถือได้ ร้อนควรจะวางข้างบนผ้าเนาะ
อืม
แกงป่าแม่เอฟ
อืม
ยำเป็นกำมังเลยอ่ะพี่คิมตักอีกไหม
เพื่อนหิวไง
ไม่เอา เพื่อนหิว
โกเป็นกล่องข้าวน้อยข้าวเพื่อน
กล่องเออต้องเป็นกล่องข้าวใหญ่ค่ะเพื่อน เพื่อนจะได้แบบว่าไม่โมโหหิวบอกไม่ไม่ต้องรีบหรอกนะ แต่แค่หิวเฉยๆ <laughs> มีส่งซิกด้วยบอกไม่ต้องรีบทำหรอกแค่หิวเฉยอืมอร่อยกินยำอย่างเดียวอร่อยกินยำอย่างเดียวก็อิ่มแล้ว
วันนี้ร้อนเนาะนึกว่ามันจะหนาว
อืม
นึกว่าเราวิ่งมันร้อน
อ่าที่บอกว่าเธอไปออกกำลังกายมา
ไม่หมายถึงวิ่งไปวิ่งมาเลย
อ๋อ
วิ่งทำกับข้าวแรงไงกลัวไม่ทัน
เหงื่อออกอะดีอืมขยับตูดมา แกงป่าเขายังต้องกินกับข้าวนะโอ้โหเนื้อเต็มเต็มเลย
เนื้อเนื้อเนื้อไม่ใช่เนื้อหรือหมู
เนื้อเธอกินเนื้อหรือหมู
กินได้หมด
อืม
ร้านนั้นน้ำพริกอร่อย
น้ำพริกแม่ย้อยน้ำพริกน้ำย้อยอะไรของเขาเขาแถมมาให้อยู่
อ๋อ
กินมากแต่ไม่มีข้าว
มีข้าวสวยเอามีนะอุ่นไหมเอาไหมพี่กินเอาไหมคะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องกินยำวะ อืมชิมเลย เธอไว้กินกับข้าวดิ
ลอง
เราไม่ค่อยถนัดกินข้าว
อืมอร่อย
อืม อืม
ตอนแรกนึกว่าไม่มีใครมากะว่าเช้ามาจะโทรชวนพี่คิมมามันมาออกกำลังที่นี่ ไปสว่างมาได้บอก
อืม เขี่ยพริกทำไมอ่ะพี่คิมก็กินไปเดี๋ยวพริกอ่ะเสียดาย <laughs> เอาพริกออกทำไมไม่กินเข้าไป
หืม ไม่ใช่พี่
นั่นไงพริกเม็ดหนึ่ง กินเลย
เผ็ดเหรอคะ
<laughs>
พยายามใส่น้อยไงนึกถึงพี่คิมนึกถึงพี่คิมหน้าแดง
แซวบอกให้กิน
ก็ก็ทานอยู่
อืม <laughs> บังคับให้แกกินพริกขนาดไม่กินพริกแกยังซื้อซ่าซื้อซ่าขนาดนี้เลย <laughs> ไม่รู้แกเผ็ดอะไร เผ็ดยำไม่แป๋วไงเดี๋ยวพี่กันอ่ะจานอีกเติม เป็นกำมัง <laughs> ยำ
ไม่เผ็ดนะโอเค
เติมกินอ่ะ เติมยำ อืม แป๋วมันก็กินเผ็ดเหมือนกัน ไม่ใช่มันกินไม่เผ็ดนะ ยำก็เผ็ดเหมือนกัน เงียบดีจังเลยเนาะ
อืม
เงียบสนิทเลยอ่ะ อืม รูปสามีเขาแต่งงานกัน บ้านสวยมากแป๋ว หลังใหญ่มาก บ้านหลังใหญ่ สองชั้นใช่ไหม
สองชั้น
มีกี่ห้องนอนอ่ะ
ห้าแต่แต่ว่านอนกันห้องเดียวอีกห้องเขาทำเป็นห้องออกกำลังกายแล้วก็ที่เหลือก็ปิดไว้
อืม อืม
ทำเป็นห้องเสื้อผ้าห้องนึง
อยู่กันสองคนจะมีห้าห้องนอน
เราถึงอยากไปหาบ้านชั้นเดียวได้ไงสักสามสี่ห้องนอน
อืม
ไม่ต้องแพทบอกอะไรเบ้นบอกว่าจะเอาอะไรไหมจะซื้อเข้ามาบอกไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้อง มาเลยไม่ต้องซื้อหรอก
มาช่วยกิน
อืมแค่กินแค่นี้ก็พอแล้ว
อาหารไม่หมด
กินอะไรเยอะแยะ ยำสองอย่างนี้ก็อิ่มแล้ว อืม
อร่อยปะเดี๋ยวชิม
ซื้ออะไรหรอกรีบมาเร็วๆก็พอแล้ว
ไม่เร็วแล้วเรากลับก่อนนะ
อืมอร่อย
เออ มาช้าเดี๋ยวกลับก่อน แวะซื้อของก็เสียเวลากับข้าวนี่ก็อร่อยแล้ว กับข้าวเยอะมันก็เก๋อว่าไหม
ใช่ก็กลัวตอนหิวไงหิวก็เหมือนจะไปเอากุ้งมาเพิ่มอีกครึ่งถุง
เราไม่ค่อยชอบกินกุ้งค่ะคือชอบกินปลาหมึก
แล้วเราเห็นเราชอบกินกุ้ง
ปลาหมึกกับลูกชิ้นอะ ชอบกิน กุ้งที่มัน
อันนี้กุ้งคอสโก้แช่แข็ง
เนื้อมันจืดๆอ่ะ
อืม
ชอบกินลูกชิ้นเนี่ยแหละชอบลูกชิ้นขาวอะ เดี๋ยวจะพาเยี่ยมชมบ้านกินก่อนนะ เดี๋ยวทำคลิปเยี่ยมชมบ้าน
ชั้นบนไม่ต้องขึ้นมา
ไม่ขึ้นเนาะ
ชั้นบนชั้นบนรก
ข้างล่างอะ
ห้องเก็บของซะมากกว่า
แต่บ้านสวย ข้างบนไม่ได้ดินะลาบล้วง เราไม่ต้องเสียมารยาทนะ <laughs> เป็นคนดี เราก็ดูข้างล่าง ข้างหลังบ้านนะปลูกอะไรไหม
อย่าหัวเราะนะคะไปอยู่แถว
หืม
มีแต่ต้นไม้ปลอมกับหินมีหญ้าปลอม
หญ้าก็ปลอมหินก็ปลอมมั้ง
เพราะว่า มันเคยแล้งมาหลายปีไงแล้วแบบหญ้าปลูกสามรอบแล้วตายทุกรอบ
อืม อืม
ครั้งสุดท้ายก็เลยไม่เอาละ
อืม
ก็เลยเอาหญ้าปลอมมาลง
เออ
แล้วก็เอาหินลงที่เหลือให้หมดเลย
อืม
แล้วก็อะไรที่มันปลูกรอดอ่ะเราปลูกแต่อันนั้นอ่ะ
อืม
ถ้าตอนไหนที่ปลูกแล้วตายไม่ปลูก
หลังบ้านกว้างนะ
ก็ ไม่กว้างมากแต่ก็พอพอพอให้หมาวิ่งได้
อืมรอบๆแต่ร้อนหน้าร้อนคงจะร้อนหน้าดูนะเนี่ย
ร้อน
เขาก็มีบรรยากาศแบบไทยๆนะเออข้างหลังพระมีนางลงนางรำ
ร้านของแฟนนะมันใครไม่รู้ซื้อให้
อืม ตู้โชว์นี่ซื้อมาจากไหนเนี่ยเหมือนไทยเลย
ซื้อตั้งแต่ ตอนย้ายมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆปีศูนย์สี่มันมีร้านเวียดนามไงพอมาจากเวียดนาม
เออ อ๋อ
เจ๊งไปแล้ว
เหมือนไทยนะ
เหรอ
บรรยากาศแต่งบ้านไปไทยๆไง เข้ามารู้สึกเป็นความเป็นไทย
อืม
ก็ดูจากกระจกดูจากหลายๆอย่างอะ
อืม เออชอบ
อืม
แนว antique ไงเพราะว่า
อืม
ไม่ใช่ antique เหมือนกันนะ antique เพราะว่าขี้ฝุ่นมันจะ cover เยอะๆใช่ไหม
อืม
จะไม่ต้องปัดขี้ฝุ่นมากไง
อืม นี่ไปดู After ยำมาไงใส่มะนาวเป็นชิ้นเนี่ย <laughs> ก็ก็ดู After ยำมาใช่ไหม
พยายามจะก๊อป
พยายามจะก๊อป
เอาไม่เหมือน
เออ เดี๋ยวนี้เขาก็ฮิตนะฝานเป็นชิ้นๆเป็นลูกๆเป็นครึ่งลูกใส่ไปเลยอะ แต่ไม่ได้บีบนะ
แต่เวลา แต่เวลาเห็นแล้วมันก็อยากกินเนาะ
แต่มันก็น่ากินนะ
เห็นแล้วน่ากินอ่ะ
แต่ช่วงมะนาวแพงนี่ก็โอ้โหเนี่ยนะถ้าขายอย่างนั้นนะนะใส่มะนาวอะ คนอย่างนี้เขาจะฝานเป็นครึ่งลูกครึ่งลูกใส่ไปเลยแต่ไม่ได้บีบ
มันก็ทำให้หอมเลยนะ
อืม อืม
เมื่อกี้นางยังอยู่ที่บ้านน้อยใช่ไหม
ก็ยังชั่วแล้ว อืมกินไก่ย่างกันอยู่กินไก่ย่างส้มตำมานี่เราก็กินยำ
ก็หนูเตรียมเครื่องส้มตำไว้อ่ะ
อืมมาแล้วอิ่มแล้ว พออิ่มแล้วก็หายอยากไม่อยากกินอะไรแล้ว อืม
อาหารเยอะไม่รู้จะกินไหนก่อน ไม่ใช่หิวแหละ
อืมหอมดีนะมะพร้าว
คอสโก้
อืม เบนซ์มานี่ก็ไม่ไกล
เบนวูดมันอยู่ตรงไหนนะมันนึกภาพไม่ออก
แถวนี้แหละก็ขับมาให้ยังเจอต้นเชอรี่เยอะแยะ น่าจะอยู่ใกล้กันนะ
ลองดูสิ
อืมเป็นไรก็ยัง อืม เกะกะไหม มันบัง บังกล้องตั้งไว้
ดีแล้ว
เดี๋ยวนั่นเอาให้เยอะด้วยพี่คิม
โอ้ย
นางใส่กุ้งโหเพียบเลยกุ้ง
แพทช่วยกินยำให้หมดนะ <laughs> ช่วยกันกินยำเยอะๆเพราะยำมันเอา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 ทิ้งไว้ไม่อร่อยแล้ว
มันเซ็ง
มันเซ็งมันอืดอะ
เราจะคอเลสเตอรอลเราจะขึ้นไหมเราเห็นกุ้งเนี่ย นางใส่กุ้งเยอะมาก กุ้งนี่มาเป็นฟาร์มเลย พูดถึงถ้าไม่ได้เลยไปบ้านน้อยก็ไม่ไกลหรอก
ถ้าไม่ไป
พอๆกับบ้านน้อยอะ
หนึ่งชั่วโมง
พอกันแต่เรารู้สึกว่ามันไกลเพราะอะไรป่ะ
อืม สามสิบห้านาทีที่ไปเบรนท์วูดสามสิบห้านาที
มัน มันเป็นครั้งแรกไงที่มาบ้านน้อยเมื่อก่อนค่ะขับไปครั้งแรกก็ไกลอย่างนี้ขับไปขับมาใกล้
ไม่ถ้าถ้าแพทมาตรงจากซานโฮเซ่อะชั่วโมงเดียว
อืม
จากเบรนท์วูดมาบ้านเราสามสิบห้านาที ก็ไม่ไกล
อืม แต่มาคนเดียวก็ยังเหงาอ่ะ ขับรถมาเปล่าเปลี่ยวเดียวดายเสือนทุ่งหญ้า เขียวขจีมีวัวมีควายอยู่ข้างๆทุ่ง
ข้ามเขามา
ทุ่งอะไรวะเหมือนสวิตเซอร์แลนด์เขียวมองเข้าไปนี่เขียวเป็นทุ่งหญ้าเขียวขจีไปหมดอยากจะเป็น เป็นผู้หญิงที่วิ่งแล้วก็ล่องลอยลงไปอากาศ
นั่นมันหนังแขกหรือเปล่า
เออก็วิ่งข้ามเขาลูกนู้นไปลูกนี้ไปอ้าวก็มันเป็นแบบทุ่งเขียวหมดเลยมันไม่มีต้นไม้ใหญ่ใช่ไหม
อืม อืม
มันก็เป็นเหมือนหญ้าเขียวเหมือนสวิตเซอร์แลนด์นะมีเขียวเป็นเป็นภูเขาที่เขียวเขียวไปหมด เหมือนแบบเหมือนเหมือนว่าเราจะวิ่งได้เลย
อ๋อ
<laughs> วิ่งได้ทั่วแต่จริงถ้าเราเดินไปก็คงจะลึกเหมือนกันนะเพราะหญ้ามันอาจจะสูง
อืม
แต่ที่สำคัญนะวัวเยอะมากโอ้โห
ก็เมื่อก่อนก่อน
วัวเป็นฟาร์ม
ก่อนที่ที่แถวนี้จะมีคนมีบ้านมาสร้างเมื่อก่อนเป็น
อืม
ฟาร์มอะเลี้ยงวัว
อืม
แถวเนี้ย
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ววัวมีแต่บ้าน
อืม ขับมาไม่เจอบ้านผู้คนเลยเพิ่งมาเจอเนี่ย
แพทมาไหนมาห้าแปดศูนย์เรามาห้าแปดศูนย์เลยหรือว่ามาสองสองศูนย์ห้า
ห้าห้าแปดศูนย์ ห้าแปดศูนย์แล้วก็มาออกไอ้ไฟไง เอ็กซิสอ่ะ
ไม่ใช่สองศูนย์ห้าหรอ
เออ ห้าแปดศูนย์เนาะ สองศูนย์ห้าไหม เอาห้าแปดศูนย์ก็มาออกไฟอ่ะ
เราจะมาเลี้ยวที่คอร์ฮอลโล
นั่น อืม
ใช่ไหม อ๋องั้นแสดงว่าแพทมาทางนี้
อืม
ก็เลยก็เลยมามาเพราะของเราอยู่นอกเมืองไง
เรามาห้าแปดศูนย์
ก็เลยไม่เจอ
เราให้มาห้าแปดศูนย์ก็มาจากบ้านน้อยไง
ถ้ามาสองศูนย์ห้า ห้าแปดศูนย์เปลี่ยนเป็นสองศูนย์ห้า ก็จะเข้าเมืองมาก่อน
อืม อ๋อ
มาบ้านเรา ไม่ได้แพทมาด้านหลัง
อืม อ๋อถึงเราเห็นวิวสวยดิ
ถึงว่าเห็นเห็นเขาทางนั้นเราขับไปทำงานทุกวันอะไปวันเดสโต
เห็นเขาขับ ผ่าน นะ
ห้าแปดศูนย์
อืม ขับผ่านทุ่งหญ้ามองไปเคี้ยวอยากจะจอดรถลงไปวิ่งเหลือเกิน อืม เห็นวัวเยอะแยะ อืม
พี่กินไม่กินผักไผ่เหรอคะ อืม อืม
แพง